รักวันนี้ ใช้ทุกนาที บอกโลกนี้ถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ Shouting love today.
ขณะนี้ สวัสดีครับ ขณะนี้เราเข้าสู่ช่วงเวลาชีวิตกับการทรงนำตอนที่ 19 เดินลึกตามคำสอน ตื้นๆไม่ลึกไม่มีทางพ้นมาร ท่านผู้ฟังรายการครับ คำแบ่งปันหนุนใจอันทรงคุณค่าที่เราจะต้องจดจำไปอีกนานแสนนาน ของท่านวีรชัยโกแวแบ่งปันในเช้าวันนี้ว่า ท่านเป็นห่วงทุกท่านในโรคชั่วคราวนี้ อดทนทบทวนกันอย่าปล่อยให้มารเข้ามาแทรกแซงในชีวิต ท่านผู้ฟังรายการครับ ลงให้ลึก อย่าตื้น เป็นเรือก็จะเกยตื้นอับปางได้ เมื่อชนกับโขดหิน ท่านมองไปเบื้องหน้าเห็นว่ามนุษย์นับวันจะทวีความบาปมากขึ้น ยอมถวายตัวรับใช้พระเจ้าในชีวิตของท่าน ตั้งแต่วัยประมาณ 15-17 แล้วเช้าท่านก็มาแบ่งปันกับพี่น้องที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้ แม้จะมีไข่ดาวหนึ่งฟอง ในกล่องอาหารข้าวที่หุงไว้ สามารถรับประทานได้3 วันในวันนั้น ท่านก็ไม่เคยท้อแท้มองไปอยู่เบื้องหน้า เห็นแผ่นดินข้างหน้าแห้งแล้งแตกระแหง เหมือนเรื่องโจทย์ขาน เล่าเป็นตำนานสู่กันฟังในประเทศไทยทุ่งกุราร้องไห้ หรือเหมือนดังคน ที่ 5,000 คนติดตามองค์พระเยซูคริสต์จนมืดค่ำเพื่อฟังคำสั่งสอน บนภูเขา ลืมความหิวโหย ว่าไม่มีอาหารรับประทานในมื้อเย็นแน่ แต่ทุกคนอิ่มด้วยพระคำท่านวีรชัยโกแวแบ่งปันในเช้าวันนี้ไว้อย่างไรเรามาฟังพร้อมกันครับ ฟาโรห์ตรัสว่า เราจะให้พวกเจ้าถวายเครื่องบูชาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของพวกเจ้าในถิ่นทุรกันดาร แต่พวกเจ้าอย่าไปไกลนัก ในพระคำอพยพบทที่8ข้อที่28กษัตริย์ฟาโรห์ต้องการมีอำนาจควบคุมชนชาติอิสราเอล ไม่อยากจะปล่อยพวกเขาเป็นอิสระ และไม่ประสงค์ให้ออกไปนมัสการพระเจ้า ไม่ต้องการให้เขาไปยังดินแดนคานาอัน แผ่นดินแห่งพระสัญญา แต่ฟาโรห์ไม่อาจจะขัดขวางแผนการของพระเจ้าได้ พระเจ้าทรงใช้โมเสสชนชาติอิสราเอล ออกจากความเป็นทาสสู่ความเป็นไท แต่กว่าฟาโรห์จะปล่อยประชากรของพระเจ้า พระองค์มีข้อต่อรองมากมายและหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือ อย่าไปไกลนัก มารซาตานยุคนี้ทำงานของมัน ลักษณะเดียวกัน กับฟาโรห์ ถ้าไม่สามารถน่วงเหนี่ยวการตัดสินใจในดิน ใจที่จะเดินทางกับพระเจ้าของคริสเตียนได้ มันก็ใส่ความคิดและขัดขวางเราไม่ให้เดินลึกเดินไกลไปกับพระเจ้า ผู้ที่เป็นคริสเตียน แบบตื้นๆไม่ลึกในความรู้ ความเชื่อและในประสบการณ์กับพระเจ้า ในที่สุด ก็กลับทางเดินได้ง่าย พระเจ้าต้องการให้เราเดินลึกในความรู้ความเข้าใจ และปฏิบัติตนให้เราเดินไกลจากการครอบครองของมาร ของค่านิยม ตามวิถีของชาวโลก ไกลจากเนื้อหนัง เดินมุ่งตรงไปยังดินแดนแห่งพระสัญญา ที่พระองค์เตรียมไว้ เป็นบ้านถาวรเป็นนิจ ขอจงตั้งใจเดินให้ไกลจากอียิปต์ แห่งค่านิยมทางโลก โดยพึ่งพลังความเชื่อ ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะถึงที่นั่นแน่นอน วีรชัยโกแว ท่านผู้ฟังครับ เช้านี้เราร่วมกันฟังคำแบ่งปันท่านเป็นพระพรอีกวันหนึ่งมากๆเรียนรู้ศึกษาให้ลึกถึงเรื่องราวต่างๆอย่าเพียงรู้แค่ตื้นๆ แล้วเล่าให้ผู้อื่นฟังตามความคิดของตนเอง อาจเป็นกลลวงของมารซาตานได้ ห่างไกลค่านิยมทางโลกเหมือนอียิปต์ที่เกิดขึ้น ที่มาครอบครองมานานแสนนานจนยุคปัจจุบัน มันเป็นรากฐานครับของชีวิตแต่ละคนแต่ละชนเผ่าแต่ละเมืองแต่ละประเทศ อธิษฐานครับเช้าวันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราให้ปฏิบัติตน ให้พ้นจากทางของมารขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระเจ้าช่วยเราให้พ้นบ่วงมาร ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรและเป็นมงกุฎนพคุณแก่ชีวิตทุกท่านที่ฟังคำหนุนใจด้วยกันในเช้าวันนี้ของท่านอาจารย์วีรชัยโกแวสวัสดีครับ